ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ได้ไม่ได้มานั่งดูตามราคาตลาดบ่อยๆอ่ะมันก็อาจจะรู้สึกว่าเออนาฬิกาซบเซาผมก็รู้สึกว่าเรื่องสงครามหรือเรื่องอื่นๆเนี่ยในในโลกเราที่มันเกิดขึ้นอยู่เนี่ยยังไงก็ส่งผลกระทบกับราคานาฬิกาเพราะฉะนั้นจริงๆก็รอได้แป๊บหนึ่งอาจจะดูทรงนิดนึงว่ามันจะแบบอ่ะมาแล้ว
ขอเชิญเพื่อนๆที่สนใจสมัครเป็นสมาชิกแฟนเพจ Facebook ของผมได้นะครับ ในกลุ่มเราก็จะมีการจัดกิจกรรม จัด Meet and Greet แจกของรางวัลเป็นช่วงๆ อาจจะมีการจัดงานประจำปีนะฮะ ดังนั้นถ้าใครสนใจจะเข้ามาร่วมก็ติดตามที่ลิงก์ที่เราจะแปะไว้ให้นะฮะ สมัครกันมาแล้วเราก็เจอกันนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เอส ซี Watch Talk นะแขกก็ตั้มยังอยู่กับผม
คนเดิม <laughs> ไม่มีอะไรเปลี่ยน
แหมคลิปที่แล้วเกือบระเบิด
เกือบเอ่อน่าจะคอมเมนต์รันประมาณหนึ่ง
อ่า
อ่าก็ถ้าอยากรู้ก็พิมพ์ว่าอยากรู้
อยากรู้แล้วเราก็จะไม่เฉลย
ไม่ถ้าอยากรู้เนี่ยก็คือต้องมาจอยเอ่อ community ของพี่เล็กแล้วเผื่อเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเจอกันก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังได้จริงๆแล้วแต่ไม่เอาออนไลน์แค่นั้นเอง
อ่า โอเคโอเค
ครับผมอ่าจริงๆวันนี้คลิปนี้ ก็ต้องบอกว่าราคานาฬิกาเนี่ยมันมีความขยับขึ้นนะเยอะประมาณหนึ่งเลยนะขยับ
จริงเหรอ
ใช่คือคือเอางี้มันจะมีแต่ว่าปีปีเนี้ย ปีสองพันจริงๆสองพันยี่สิบห้าเนี่ยจริงๆก็มีการขยับนะคือถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ได้ไม่ได้มานั่งดูตามราคาตลาดบ่อยๆอ่ะมันก็อาจจะรู้สึกว่าเออนาฬิกาซบเซา อืมแต่ต้องบอกว่าตัวที่มันเป็นตัวฮอตอะของของทุกทุกแบรนด์นะ major brand อ่ะ เอ พี Patek อ่ะอย่างสมมติว่าสมมติว่าเริ่มจาก เอ พี เงี้ยอย่างตัวหนึ่งห้าห้าหนึ่งศูนย์อ่ะก็ตัวสปอร์ตทั่วไปหรือว่าตัวไซส์สามสิบเจ็ดมิลเนาะที่เป็นสี
อืม
ice blue อ่ะแม่งหายากมากคือตัวที่ผมมีนี่อ่าก็คืออย่างตัวสามสิบเจ็ดมิลอ่ะที่น้องน้องนภัสเจอผมผมอยากได้ตัวนี้
<laughs> อ่า
อ่าอยากได้ออกจากช็อปนะแต่ว่าผมก็บอกว่าเออแต่ซึ่งซึ่งตัวเนี้ยมันเป็นสี ice blue อย่างสี ice blue เนี้ยตอนแรกอ่ะ ก็มีร้านขายนะอยู่แบบประมาณสักล้านคือมันไม่เคยไปเกินล้านเจ็ดอ่ะพูดง่ายๆมีคนซื้อในประเทศไทยเกินล้านเจ็ดแต่ออกช็อปเพียงแค่ล้านเดียว
อ่า โอ้
อ่าหรือว่าตัวหนึ่งห้าห้าหนึ่งศูนย์หน้าน้ำเงิน
อืม
มันเคยล่วงไปแบบล้านสี่ ล้านสามล้านสี่อะไรเงี้ยเออสี่สิบเอ็ดมิล
อืม
ไม่น่าเชื่อตอนนี้ก็ราคามาอยู่ที่แบบล้านล้านหกล้านเจ็ดแล้ว
อืม
อืมหรือว่าหนึ่งห้าหนึ่งหกสองศูนย์สองอ่าเคยมันมีช่วงหนึ่งที่มันเคยขึ้นไปถึงแบบสามล้านอ่าแต่ว่ามันก็ล่วงลงมาเหลือคือพ่อค้าซื้อกันเองเนี่ยล้าน ล้านเก้าก็มี
เหรอ
ล้านเก้าล้านแปดคือซึมมาก
อ่า
เออแต่ว่าพอพอช่วงกลางปีเป็นต้นไปช่วงที่คริปโตมันมาเนี่ยมันก็กลับมาอยู่ที่ประมาณสองล้านสาม สองล้านสี่
อืมขนาดนั้นเลย
อืมอันนั้นคือตัว Extra Thin นะ
อ่าอ่า
อืมทีนี้ถ้าเกิดกลับไปดูพวกไอ้ Patek Philippe เนาะ Patek Philippe อย่างอย่าง ห้าเจ็ดหนึ่งหนึ่ง ถ้า ห้าเจ็ดหนึ่งหนึ่ง เนี่ยมันเคยมีช่วงหนึ่งก็โอ้โหถ้าเอาช่วงโควิดไม่ต้องพูดแล้วนะมันขึ้นหมดแต่มันเคยลงมาต่ำสุดเนี่ยประมาณสองล้านเก้า สามล้านซื้อได้อ่า แต่ในช่วงกลางปีเป็นต้นไปเนี่ย รุ่นเนี้ยอย่างตอนนี้ก็ขึ้นไปแบบสามล้านเจ็ด สามล้านแปด คือขึ้นไป น่าจะประมาณเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ
ไม่น่าเชื่อนะตัว
เออ
stainless steel วิ่งอีกแล้วใช่ไหมแต่ตัวทองเห็นว่าไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่
ก็วิ่งใช่ ตัวทองขึ้นน้อยแต่ขึ้น
ทั้งทั้งที่ราคาทั้งทั้งที่ราคาทองมันขึ้นเยอะ
ใช่จริงๆจริงๆทองเนี่ยขึ้นอย่างตัวที่ผมซื้อเนี่ยเอ่อห้า ห้าหนึ่งหกเจ็ด อาร์ อย่างเงี้ยก็ ขยับขึ้นสมมุติว่าถ้าเกิดเป็นปีใหม่ๆอย่างเงี้ยตอนแรกแบบซื้อแบบสองล้านแปดได้ตอนนี้ถ้าปีใหม่ๆนะ
อืม
สามล้าน สามล้าน สามล้านห้า
อืม
อืมแต่ออกช็อปล้านเจ็ด อืม
ห้าเจ็ดหนึ่งสอง อาร์ ที่ผมซื้อ
อืม
ผมก็ชอบมากตัวนี้ มีช่วงที่มันพีคๆมันไปถึง
ใช่
สี่ล้านกว่าห้าล้าน
อุ้ยไปมากกว่านั้นห้าห้าห้าเจ็ดหนึ่งสอง อาร์ ใช่ไหม
อ่าอ่า
ตอนนี้แปดนะพี่
เฮ้ยไม่ไม่ผมผมแค่สายหนังนะ
R นะ อ๋อสายหนังสายหนังอ๋อโอเคถ้าถ้าฟูเนี่ยตอนนี้แปด
เออ
<laughs> ตอนนี้ประมาณแปดใช่ออกช็อปก็ประมาณสามกว่าเออ
อะไร โหดร้ายนะ
โหดมาก
อืม
อ่ะแต่ทีนี้แต่ทีนี้ถ้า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 สังเกตเนี่ยอ่ะอย่างสองแบรนด์เนี้ยอ่ะอีกแบรนด์หนึ่งก็คือ เอ พี Jones นะก็คือขึ้นแบบเป็นแบบโหระเบิดระเบ้อมากเออแต่ว่าก็เท่าที่ถามทุกคนเนี่ยก็ก็อย่าไปตามเก็บขนาดนั้นเอออย่าไปไล่ราคาขนาดนั้นผมว่าอันนี้มันก็แอบแอบมีความน่ากลัวเหมือนกันแต่เชื่อว่า เอ พี Jones น่าจะไปต่อ
เอพิโชนี่เครื่องมันทำจากทองคำใช่ไหม
เออ ใช่ทองคำ
ดังนั้นพอทองคำมันขึ้นเนี่ย
ผมว่ามันก็ไปต่อแต่คือทุกคนก็จะบอกโหมันเกินไปแล้วมันนู่นแต่เชื่อไหมผมว่าแม่งไปต่ออันนี้เดานะเออ
มันก็ต้องไปต่อ ผมผมเชื่อว่าอย่างนั้นเพราะเอพิโจนโดยปกติแล้วมันมีความต้องการแต่ว่าของที่มันตอบสนองมันน้อยมาก
น้อยมากเออ
มันน้อยกว่า เอ พี มันน้อยกว่าปาเต้มันน้อยกว่าแบรนด์ต่างๆ
อืม มันน้อยกว่าเลเวลแบบร้อยเท่านะ
อืม
มันไม่ใช่น้อยกว่าแบบสิบเท่าอะไรอย่างเงี้ยมันน้อยกว่าเป็นร้อยเท่าอ่ะเออ
แต่ตอนนี้ก็เขาคิด quiet luxury ไม่ใช่เหรอ
ใช่
นี่มันไม่ quiet นะ
เอ พี Jones น่ะเหรอ
นี่โคตรตะโกนเลยเฮ้ยกูใส่เอพิโจ
สมัยก่อน สมัยก่อนอ่ะมัน quiet ตอนนี้มันตะโกนแล้วเอออ่ะทีนี้ทีนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตเนี่ยปกติเราก็จะซื้ออ่ะถ้าเกิดสมมติว่าใครจะเล่นนาฬิกาจะแนะนำ
<laughs> ใช่
Rolex Submariner นู่นนั่นนี่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเฮีย
อืมอืม
แต่ต้องบอกว่าราคาพวกเนี้ยมันไม่ขึ้นนะ
Submariner ตอนนี้ ต่ำ list ด้วยซ้ำไป
ต่ำ list นะเออคือใครจะเล่นนาฬิกานี่ผมคิดว่าตอนนี้แบบมันแต่เอาจริงๆมันมัน
อืม
liquidity อ่ะหรือความคล่องตัวจะขายอ่ะจริงๆง่ายกว่าแต่ว่า ราคามันไม่ค่อยไปตาม demand ของตลาดมันเหมือนว่าคนที่จะซื้อนาฬิกาจริงๆช่วงเนี้ย
อืม
ไม่ได้เหมือน question มาว่า Rolex เนี่ยสวยหรอ เออซึ่งผมก็รู้สึกเหมือนกันว่าเออเฮ้ย หลังๆ หรือพอเราโตขึ้นไม่รู้นะพี่เราอาจจะชอบแบบ dress watch อะไรพวกเนี้ยที่มันเป็น feel แบบใส่แบบมีมีอะไรมากขึ้นเนี่ย Rolex ดูแล้วหลังๆมัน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 สวยยังไงวะอืม
คือจริงๆจริงๆผมผมผมคอมเมนต์ Rolex ว่าอย่างนี้ว่าเขาเป็นอะไรที่แบบ Rolex อ่ะ
เออมันคือ Rolex อะ
มันคือ Rolex แล้วมาใส่มานานเดินไปไหนทุกคนก็ใส่คือมันนิยมมันทนมันดีจริงแต่พอราคามันขึ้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 นไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยพอไปถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเนี่ยตรงนั้นเนี่ยมันเหมือนกับฟ้ามันเปิดมันมีอะไรเต็มเลย
เออ เออ อืม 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 เออใช่
liquidity อาจจะสู้เขาไม่ได้แต่มันสวยอะ
อืม โอ้ใช่ก็จริง
แล้วมันก็เลยแบบพอคน explore โอ้เยอะแยะเลยตรงนี้ก็กระจาย
เพราะว่าเพราะมีมีอันนึงผมไปซื้อ Rolex เอ่อ Sub White Gold ราคาล้านเจ็ด
อ่ะ อ่ะ
ล้านเจ็ดนี่แม่งซื้อได้เยอะนะเว้ยพี่แบบโอ้โห
ใช่เยอะแยะเลย
ก็คืออ่ะสมมติมีล้านเจ็ดจริงๆก็คือซื้อ เอ พี ได้แหละ
ซื้อ เอ พี ได้ซื้อ Patek Philippe ได้
เออ ซื้อเยอะๆมาก
ได้เยอะแยะเลยอย่างอย่าง
เออ
Grand Complication ของ Patek Philippe ถ้าไม่ได้ออกจาก shop นะไปซื้อข้างนอกหลายตัวมันมันขาดทุน
ใช่ใช่
พอมันขาดทุนเราเราล้านกว่าบาทเราก็ได้ Patek Philippe Grand Complication ตัวดีๆแล้วอะ
อืม ทำให้ทำให้ราคานาฬิกาเนี่ยมันมี มันมีความทีนี้ถ้าเกิดสมมติมาดูภาพ overview เนอะก็คือราคาตัวที่วิ่งเนี่ยอ่ะ เอ พี Rolex เอ พี Jones อันเนี้ยไปแต่ Rolex อ่ะกลับไม่มีตัวที่แบบมันไม่มีตัววิ่งจริงนะอีเวนว่าแบบเป็นแบบ Daytona
แต่ Daytona ยังดีอยู่นะ
ดีอยู่แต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 ่เรียกว่าไม่ได้ไม่ได้มีการขยับราคาขึ้นเท่าไหร่เออใช่ก็คือแบบ
ยังดีอยู่ อ่าอ่า
คือ สามปีมาไงมันก็เป็นงั้น
แต่ Daytona หน้าขาวตอนนี้ก็ยัง
เออ
strong อยู่ที่แปดแปดเก้าแสนนะ
ใช่
ก็ยังกำไรอยู่
คือมันมันอยู่ราคานี้มานานมากไง แต่เพื่อนๆอ่ะมันไปหมดแล้วพี่
อ่า
อ่าไอ้เพื่อนเพื่อนแบบตัวฮอตฮอตนี่มันไปหมดแล้ว ผมก็เลยคิดว่าถ้าถ้าถ้าจะเล่นอะไรตอนเนี้ยก็อาจจะต้องลองดูแบรนด์ที่มันมีการขยับขึ้นขยับลง เพราะว่ามันก็คือวิ่งตาม demand ของตลาดแหละ
แล้วถ้าตอนนี้ให้ตั้มแนะนำนาฬิกาสักเรือนหนึ่งอ่ะตั้มจะแนะนำเรือนาฬิกาอะไร
อืม เอาแบบไหนอะเอาแบบ
เอาแบบที่ต้อมชอบเลยอ่ะเออเก็งกำไรก็ได้
เก็งเก็งกำไรเหรอหรือว่า เก็งกำไรเลยเหรอ
อ่าเอพิโจนแง่เลย
ผมผมว่าเอ พี Jones แหละ
อ่า
คือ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  อันนี้มันเหมือนหลักการเหมือนซื้อที่เนอะที่เนี่ยที่ดินอย่างเงี้ยมัน <laughs> ที่ดินเนี่ยสมมติว่าเราซื้ออะมันไม่มีมันไม่มีแพงแพงไปหรอกมันคือแพงและมันจะมีแพงกว่า
อืม
เออแต่ว่าถ้าถ้าเราไปคิดว่าแบบเออเดี๋ยวมันจะแบบมันจะตกลงไหมไม่ต้องกลัวเราซื้อราคาวันนี้อนาคตมันก็อาจจะไปต่อได้
อืม
คือผมคิดว่า เอ พี Jones เป็นเป็นนาฬิกาเรือนหนึ่งที่มีความ independent ในเรื่องของราคาเหมือนกัน
อืม
อืมแต่ถามผมตอนนี้ก็ พี่อย่าขึ้นไปเยอะกว่านี้เลยครับ <laughs> พี่อย่าขึ้นไปเยอะกว่านี้เลยครับ
คุณ
คือบางทีเราก็อยากเสพนะ
คุณ คุณจองนาฬิกาวันนี้ตอนที่คุณได้นาฬิกานี่ราคาเดิมหรือราคาใหม่ครับ
โอ้โห ไม่รู้เลยอะ
ราคาใหม่ครับ
น่าจะราคาใหม่เออก็มันเป็นราคาวันนั้นน่ะเออแต่ถ้าถามแต่ถ้าถามผมถ้าถ้าจริงๆตอนนี้ผมมาเสพอย่างอันนี้จะเป็น
ราคาใหม่ครับ
Independent Watch อันหนึ่งไม่รู้พี่เล็กรู้จักไหม Trillo
อืม เคยเห็นผมเคยเห็น
ไม่ เคยเห็นไหมเฮ้ยจริงเหรอ
เคยเห็น
เออผมว่า ผมผมกลับหลังๆอะพอพอผม break through เรื่องไม่อยากซื้อนาฬิกาเพื่อเก็งกำไรอะหรือว่าซื้อเพื่อแบบ ให้มันมี feel แบบเออแบบเออกูกำไรหรืออะไรเงี้ยก็รู้สึกได้ว่าเออเฮ้ย ก็มันมอง independent นะแต่แค่จะไม่เอาไอตัวอวังกาศอะที่มันแบบอะอย่างแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบยากๆเกินอะที่มันดูแบบ
อืม <laughs> ดูยากยาก
เออซึ่งมันมีหลายแบรนด์มากแบบบางทีมัน บางทีมันดูเหมือนหน้าปัดอะไรวะรถสปอร์ตหรืออะไรเงี้ยมันโอ้โหมันยากมากอะเออก็ก็ เราก็อาจจะไปดูพวกเนี้ยที่มันดูแบบอาจจะ clean clean หน่อยหรือว่าอะไรเงี้ยเออที่มันแบบมันใส่ง่ายอะไรเงี้ยเออแล้วนี่มันก็เหมือนแบบไม่มีเข็มผมเคยป้ายยาพี่เล็กด้วยพี่เล็กพี่เล็กแบบไม่
อืม
ไม่หลงตามผม
อ๋อมิน่านะผมก็ผมเคยเห็นอาจจะเคยเห็นมาจากคุณนี่แหละ <laughs> ว่าเอ๊ะมันคุ้นคุ้นหน้านะ
<laughs> เออเนี่ยเพราะมันวิ่งด้วยแผ่น disc ไง
อ่าอ่าอ่าแปลว่าใช่ละมาจากคุณนี่แหละ
เอออะไรประมาณเนี้ย เออผมก็รู้สึกว่าเออเฮ้ยอันนี้สวยดีว่ะแล้วเนี่ยหน้าปัดจริงเป็นแพนด้า
อืมอืม
อืม feel นั้นผมก็เลยคิดว่าเออก็มาซื้ออะไรประมาณนี้ก็ได้ถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยากอยากเสพนาฬิกาจริงๆอะไรเงี้ยเออ
แล้ววงการนาฬิกาปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยในในมุมมองของตั้มคิดว่ามันจะเป็นยังไง
อืม ใน ถ้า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 เอาเป็นสายที่ไปเจอนี่กับช็อปอะ ผมคิดว่าช็อปก็ไม่มีของให้นะช่วงนี้
เหรอ
หมายถึงว่า
ขนาดขายไม่ดีเนี่ยนะ
ขายตัวตัวมันจะมีอ่ะถ้าเกิดพูดเป็นเป็นแบบ Patek Philippe อย่างเงี้ยผมคิดว่าอย่างตัวที่เริ่ม journey อ่ะก็ไม่ได้ได้ง่ายนะพี่ถ้าถ้ามันเป็นตัว
อืม
hot อย่างเช่น Golden Ellipse สมมุตินะ Golden Ellipse อย่างเงี้ย เป็นตัวเป็นตัวที่เหมือนเหมือนจะเป็นตัวเริ่มได้แต่มันดัน hot hot คือยอมทุกคนแบบมันลุมจองมันอ่ะ มันก็ไม่พอไงเออแต่ถ้าเป็นแบบ Grand Com อย่างเงี้ยโหพี่มีมีมีพร้อมขาย Grand Complication เงี้ยมีแต่ถ้าเกิดเป็นแบบเนี่ยตัวอย่าง
อืม
Golden Ellipse Calatrava
อืม
ตัวเริ่มเริ่มอย่างเงี้ย
อืม
เออเป็นเป็นตัวที่เอาจริงก็ไม่ค่อยมีของขาย
งั้นตั้มก็อย่าลีลาเราก็แกนคอมไปเลยแล้วอยากได้อะไรค่อยว่ากัน
Grand Com ไปเลย หารสองไหมพี่ หารสอง
ถุย <laughs> ไม่เอา
partner กันไหมพี่
ไม่เอา
เออคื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 อก็เลยคิดว่าถ้าเกิดสมมติว่าเอาจริง ก็อาจจะต้องถ้าถ้าเป็นสาย journey นะก็อาจจะต้องรับตัวใหญ่
อืม
ถ้าถ้าอยากจะรีบเริ่มแต่ถ้าไม่รีบเริ่มอย่างผมเองอะผมไม่ได้รีบผมก็รอตัวที่ผมอยากอยากจะซื้อมาเพื่อใส่เออแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเป็นคนที่ซื้อนาฬิกาจากข้างนอกแบบซื้อมือสองได้อะไรเงี้ยคือคันจริงๆอ่ะผมว่าตอนนี้ก็ก็มีความลุ้นๆนิดนึงนะว่าสงครามจะเกิดไหมเพราะว่าถ้าเกิดสงครามเกิดเนี่ยนาฬิกาอะไรเงี้ยมันก็อาจจะเท่าที่ผมรู้สึกมันก็จะมีจังหวะที่ย่อลง
ต้องย่อครับมันต้องย่อ
อืม ใช่
แล้วดูความ panic แล้วก็สักพักหนึ่งพอมันเริ่มดูแล้วมันเกี่ยวกับเราหรือเปล่า
อืมอืมอืม
มันก็ค่อยจะ stabilize
ใช่ผมก็รู้สึกว่าเรื่องสงครามหรือเรื่องอื่นๆเนี่ยในในโลกเราที่มันเกิดขึ้นอยู่เนี่ยยังไงก็ส่งผลกระทบกับราราคานาฬิกาเพราะฉะนั้นจริงๆก็รอได้แป๊บหนึ่งอาจจะดูทรงนิดนึงว่ามันจะแบบอ่ะมาละพี่จะไปกรีนแลนด์ไหมคะ
หรือจะไปอิหร่านก่อน
เออหรือพี่จะไปอิหร่านก่อนนะหรือพี่จะไปยึดที่ไหนก่อนนะหรือพี่จะมีอะไรเซอร์ไพรส์เราอีกหรือเปล่าผมว่าไอ้ข่าวที่มันออกมาพวกนี้จริงๆคือมันเป็นการ bluffing แต่ว่าแผนที่อยู่ใต้โต๊ะจริงๆอะแม่งคือเราเองไม่รู้
อืมเผลอๆจะบุกแคนาดาป่ะ
เออ อ้าวเชีย ไกลกว่าใช่ไหมเออยึดแม่งเลย
<laughs> ไกลกว่า ใครจะไปช่วยก็ไม่ทัน
เออซึ่งซึ่งซึ่งเรื่องพวกเนี้ยมันก็เลยคิดว่าถ้าถ้าถ้ามันจะส่งผลกับราคานาฬิกาก็ก็ก็เนี่ยแหละผมว่ารอดูอีกสักนิดนึงอืม
ก็ตอนนี้ราคาทองคำมันไปรอแล้วไง
ใช่
มันไปแบบปื๊ดใครที่ซื้อนะทองปีที่แล้วนี่ปีนี้แม่งรวยเละเลย
โอ้โห ใช่
นะ
ผมไงเอ้ย
เนี่ยนี่ซื้อไว้กี่กิโลฮะ ท่านฮะต้องการคนถือกระเป๋าไหม
<laughs> พอดีซื้อไว้กองทุนมี
เนี่ยกลางทุน
<laughs> กองทุนทอง
ทุย
<laughs> ไม่ได้ซื้อเป็นแท่ง
เออกองทุนทองผมก็ซื้ออยู่แต่อย่าอย่าถามนะว่าซื้อเท่าไหร่
เออ เออผมว่า กี่ร้อยครับพี่ ร้อยล้านเหรอเปล่า
สามแสน ซื้อว่าจะมาลบภาษี
ไม่แต่ว่าจริงๆแบบอย่างนาฬิกาทองปีนี้อ่ะอย่าง เอ พี Rolex ก็ปรับขึ้นแล้วใช่ไหมซึ่งราคาเอาจริงโหดมากอ่ะอย่างเดโทน่าตอนนี้ถ้าเป็น
ใช่ใช่
full นี่โคตรโหดเลยนะ
อืมล้านหกนะ
โอ้ยเกินประมาณล้าน
ล้านแปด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 ใช่ล้านแปดล้านแปดล่าสุดเจอล้านแปด
ล้านแปดล้านแปดล้านเก้าแล้วนะเออล้านแปดล้านเก้านะ เออคือหนักอะ white gold rose gold yellow gold โหคือ full นี่คือไปหมดแล้ว
แต่แปลกนะ
เออ
white gold เนี่ย ราคาตั้งเนี่ยส่วนใหญ่จะสูงนะแต่ราคามือสองเนี่ยมันจะถูกกว่า
อืม
ทองตัวอื่น
ต้องต้องพูดตรงๆว่าผมผมไปเที่ยวอย่างเงี้ยยุโรปเงี้ยก็เห็น white gold วางกันเยอะนะ
เหรอ
เออมันเหมือนแบบเป็นตัวจริงๆเป็นตัวพ่วงด้วยซ้ำไปนะ
อืม
อืมคิดว่าคิดว่าจริงๆเป็นตัวพ่วงได้เลยอ่ะ
เพราะว่าคนไม่นิยม
เออ
white gold
ผมว่าคนถ้าซื้อทองแล้วเขา
ต้องตะโกน
คนที่ซื้อทองคือกูซื้อทองเลยดีกว่า
อืม
เออแต่จริงๆแล้วคนที่ชอบ white gold มีนะก็
ผมชอบ white gold
เออเพราะว่า white gold อ่ะจริงๆมันจะมีความแบบแชมเปญแชมเปญหน่อยอ่ะสีมันไม่ได้แบบ อ่ะถ้าเกิดแพลตินัมมันก็คือแบบสว่างจ้าไปเลยใช่ไหมแต่ว่าถ้า white gold มันจะมีความแบบ มีความแบบมนมนดูสีแบบเฮ้ยทำไมนาฬิกาเราดูแชมเปญแต่ว่าจริงๆสีขาว แล้วก็ feeling เหมือนแบบใครไม่รู้ก็เออใครรู้กันก็คือแบบ เอ้ยผมใส่ white gold เลยวะ
อ่าแต่ถ้าไม่รู้ก็ไม่รู้ไง
เออ ไม่รู้ไม่รู้แล้วพี่เล็กโอ้โหใส่
อ่า
white gold เลยเหรอครับ
อันนี้ white gold หรือเปล่าฮะไม่ใช่
ไม่ใช่นี่ steel <laughs> อ่ะสมมติอย่างเนี้ยเป็นเป็น white gold อย่างเงี้ย
อ่า
ใครรู้ก็คือแบบเชดโด
อ่า
ใช่ป่ะเออซึ่งผมอะ ที่ที่ที่ตอนนั้นผมซื้อ white gold อะก็เพราะว่าเรื่องนี้เรื่องหนึ่ง
แต่ถ้า
เออ
มองเงาเงาอย่างนี้ต้องแพลตินัมแล้ว
ไอ้เจ้า
นี่แพลตินัมหรือเปล่า steel steel
อันนี้คือคนคนที่เท่าไหร่ของของประเทศฮะ
ไม่ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เขาเข้ามากี่เรือนพี่เล็กรู้ป่ะ
เอ่อเข้ามาเยอะมั้งผมว่า
จริงป่ะ
เข้ามาเยอะเข้ามา
มันไม่ได้แบบ special อะไรใช่ไหมเป็นแบบ
เห็นว่าตั้งกฎว่าหนึ่งบูติกขายได้หนึ่งเรือนต่อวัน
อ๋อเหรอ
เริ่มมาแบบแนว Swatch อะ
อ๋อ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 คือเก็บโควต้าเพื่อให้มีการแบบ
นาฬิกา Swatch
แบบมีคิวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ๋อ โอเคอ่ะแล้วพี่เล็กคิดว่าไงปี ปีนี้
ผมว่าปีนี้เนี่ยนาฬิกากึ่งกึ่งแบบพูดง่ายก็คือเหมือนจะ luxury แต่ยังไม่ luxury พอ ผมว่าเหนื่อย
อืม
แต่พวกที่ luxury ไปแล้วเนี่ย เหนื่อยแต่ไม่มาก
อืมอืมอืม
ไอ้พวกที่ ยิ่งลงมาข้างล่างเนี่ยผมว่ายิ่งเหนื่อย
จริงๆคือ segment ตรงกลางแหละใช่ไหมฮะแบบ
segment ตั้งแต่ล่างถึงกลางเนี่ยผมว่าตรงนี้เหนื่อยสุด
อ่า อ่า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 
segment ล่างไปเลยต่ำหมื่นหรือว่าต่ำสามหมื่นผมว่าน่าจะยังพอไปได้
จะเรื่อยๆยังเรื่อยๆอยู่อืมอืม
แต่ไอ้พวกที่มันอยู่ระดับสามหมื่นไปถึงสามแสน
อืมอืม
อะไรแถวๆนี้ผมว่าเหนื่อย
อ๋อหลักแสนเนอะเออโอเคก็ สู้ๆครับใครเป็นสายไหน
ไหนว่าจะ ไหนว่าคุณจะคุยยาวๆไงลากดิลากต่อ
เหนื่อย
<laughs> อะไรวะ
<laughs> เหนื่อย
โอเคครับประมาณนี้เดี๋ยวคลิปหน้าจะคุยอะไรก็ค่อยว่ากันนะครับ
yeah
ไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ